ถัดมาครับในคราวนี้นะครับบอกว่าให้ทำการอ่านย่อหน้าต่อไปนี้นะครับ และทำการเขียนประโยชน์ topic ให้เหมาะสมนะครับ ให้จำไว้ว่านะควรจะเป็นการกล่าวถึงความคิดหลัก และก็มีการจำกัดทิศทางว่ามันจะต้องไปประมาณไหน คือจะไม่ให้ฟุ้งกระจายเกินไป ให้มันเกี่ยวข้องหรือครอบคลุมประโยคอื่น ๆ ที่จะมีการกล่าวถึงนะครับตอนนี้ก็จะมีอีก 6 topic นะครับลองอ่านดูว่าคุณจะสามารถสร้างประโยค topic sentence ได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถัดมาครับ หลังจากดู topic sentence ครับ เราก็จะมาดูส่วนของ supporting sentence คือประโยคที่เป็นเชิงสนับสนุนนะครับ หลังจากเริ่มต้นไปแล้วนะครับ การเขียนประโยคที่สนับสนุนทำอย่างไรครับโดยปกติแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นการอธิบายนะครับ หรือเป็นการให้หลักฐานที่ไปสนับสนุนประโยคหลักโดยการให้ข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้คือประโยชน์ที่คุณสามารถเอามาใช้ในการขยายหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ มีอะไรบ้างครับ First of all นะครับ gold has a lustrous beauty that is resistant to corrosion นะครับ ก็คือมีความงดงามที่แวววาวนะครับ ซึ่งกันการลอกพูดง่ายมันไม่ลอก For example ตัวอย่างเช่นสังเกตนะครับมาซิเตอร์เนี่ยอันนี้ผมแปลมาแล้วนะครับคือมีคำว่า for example นะครับ First of all ก่อนอื่นเป็นการยกตัวอย่างเป็นการเรียงลำดับเพิ่มทีละจุดนะครับ Another important characteristic นะครับอีกสำคัญหนึ่งนะครับ และท้ายสุด the most recent use นะครับคือลักษณะเป็นการกล่าวตั้งต้นบนนี้เป็นคำที่ใช้ในการบอกให้รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไปสนับสนุนหัวข้อหลักว่ามันมีข้อดีอย่างไร ซึ่งจะแยกเป็น 2 ส่วนคือความสวยงามและก็ประโยชน์การใช้งานนั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่ายังไงครับ All the supporting sentence should be about the topic only ไม่ควรมีอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องมาเลยนะครับ If the sentence talk only about something other than the topic sentence, it is irrelevant and should be deleted. ถ้าหากว่ามันมีส่วนใดนะครับที่มีการกล่าวถึงบางสิ่งอย่างที่ไม่ใช่หัวข้อหลักไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ และควรจะได้รับการลบออกนะครับ The supporting sentences should provide more detail about the topic by using example and facts. นั่นคือประโยชน์สนับสนุนควรจะให้รายละเอียดที่เพิ่มขึ้น โดยยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงนะครับ เขาบอกว่า supporting sentence may be begin with general statement นะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยความคิดเห็นทั่วๆไปก่อนนะครับ ข้อมูลทั่วๆไปก่อน and be followed by more specific information แล้วจึงค่อยลงไปในรายละเอียดทีละส่วนนะครับ Transition words are used to introduce the more specific information. Transition คือคำที่ใช้บอกถึงความเกี่ยวโยงการเปลี่ยนจากหนึ่งไปอีกหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง transition word นะครับ help guide the reader through the passage ที่จะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจนะครับเป็นตัวนำทางว่าต้องตามเราไปอย่างไรนะ The reader know in what direction the flow of idea is going นะครับซึ่งมันจะทำให้การอ่านนั้นระบุไปถึงว่าเส้นทางการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนตัวของข้อมูลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ Common transition words is including นะครับ example, such as and like นะครับ Transition ส่วนใหญ่ที่จะมีก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ for example, such as กับ and like ตัวอย่างเช่นนะครับนี่คือเป็นคำที่จะใช้ในการระบุรู้ว่านี่คือเป็นตัวอย่างที่จะไปสนับสนุนประโยคหลักนะครับทีนี้ที่บอกครับการนำเสนอข้อมูลมี 2 รูปแบบ 1. General information นะครับข้อมูลทั่วไปนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีลักษณะของการใช้คำมาขยาย เช่นอะไรครับ There are several ancient palaces that are major tourist attraction นะครับมีพระราชวังโบราณนะครับหลาย ๆ แห่งเลย ซึ่งปัจจุบันนี้กลายเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เป็นตัวหลักแล้ว which draw thousands of people annually ซึ่งสามารถดึงนักท่องเที่ยวได้หลักหลักพันเลยในแต่ละปีนะครับ แต่พอไป specific นะครับนะ specific information one example is นะครับพระราชวังควางบอกนะครับซึ่งถูกสร้างในปี 1392 โดยราชวงศ์ยี่นะครับเป็นต้นนะครับก็เป็นรูปแบบของการจำแนกความแตกต่างที่เป็น general ทั่วๆไปกับ specific นั่นเอง และนั่นนำมาสู่ activity 19 ครับนะครับเขาบอกว่านะครับจากประโยคด้านล่างต่อไปนี้นะครับดูซิว่าตัวใดนะครับที่มีความใกล้เคียงหรือสอดคล้อง relevant คือเกี่ยวเนื่องกับ topic นะครับถ้าเกี่ยวเนื่องก็ใช้เป็นตัว R นะครับแต่ถ้าอ่านแล้วไม่เกี่ยวก็ใช้เป็นตัว I นี่ตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับบอกว่า Seoul is a great town to visit on vacation นะครับ Seoul เป็นเมืองที่เยี่ยมมากที่จะไปเยี่ยมในช่วงพักผ่อนนะครับบอกไงครับ There are many museums and art galleries to see นะครับมีพิพิธภัณฑ์เยอะ มีหอสำหรับการชมภาพศิลป์ที่ดีด้วย ก็ถือว่า relevant คือเกี่ยวข้อง เพราะมันเป็นเมืองที่ดี The city is well known for its many fine restaurants มีภัตตาคารดีๆเยอะอ่ะก็ถือว่าเกี่ยวข้อง The traffic jams of this city are terrible นะครับการจราจรที่ติดขัดนี่แย่มาก ไม่เกี่ยวข้องเพราะหัวข้อมันเป็น great town ก็เป็น irrelevant นะครับ It is an easy city to fly into from outside the country นะเป็นเมืองที่ง่ายที่จะบินเข้าไปนะจากต่างประเทศ ก็ถือว่าง่ายก็เป็นข้อดีก็เป็น relevant ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ครับก็คือทำลงไปอีก 4 ตัวอย่างนะครับ Activity 20 นะครับเขาบอกว่า each of the following paragraph นะครับ has a sentence that is irrelevant เช่นเดิมนะครับ ให้บอกว่าจากประโยคที่มีให้มาต่อไปเนี้ยมีประโยชน์ใดที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ มีการระบุหมายเลขไว้ชัดเจนแล้วก็จากตัวอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าประโยคที่ 6 ไม่เกี่ยวกับตัวริประโยคนะครับ ก็ลองทำลงไปให้สมบูรณ์นะครับ ถัดมาครับนะบางครั้งนะครับ ถ้ามันจะช่วยได้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ เราจะใช้ so กับ because นะครับเพื่อ supporting เพื่อสนับสนุนนะครับ เขาบอกว่าช่วยให้การเขียนเนี่ยลักษณะของเป็นการเขียนประโยคที่เป็น cause and effect นะครับ คือทำให้เป็นเหตุเป็นผลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า because ใช้เป็นลักษณะของเป็นเหตุผล ในขณะที่ so ใช้เป็นลักษณะของผลของสถานการณ์ ซึ่งสามารถเอามาทำให้เกิดการเชื่อมประโยคได้บอกว่าไงครับ using because I have a big test tomorrow I want to study นะฉันมีสอบใหญ่พรุ่งนี้ และฉันอยากจะศึกษาหนังสือ ก็เลยคือบอกว่า because I have a big test tomorrow นะฉันมีสอบใหญ่พรุ่งนี้ ดังนั้นนะ I want to study ก็คือ I want to study because I have a big test tomorrow นั่นเองนะครับ เขาบอกว่านะครับ If the reason because come first, you must use a comma after it นะครับ คือถ้าหากคุณเอาประโยชน์ที่เป็น because วางด้านหน้าเนี่ย ต้องใช้ comma นะครับ สังเกตนะครับ because I have a big test tomorrow, comma, I want to study แต่ถ้าเอา because ประโยชน์ที่ because ด้านหลังไม่ต้องมี comma นะครับ I want to study because I have a big test tomorrow นะครับ ก็ระมัดระวังแค่การระบุตำแหน่งของตัวที่เป็นเหตุและเป็นผลนะครับ Using so การใช้ so ครับ I have a big test tomorrow นะครับ I want to study เป็นเดียวกันนะครับ ดูแบบนั้นครับบอกว่า I have a big test tomorrow, so I want to study นะครับ ก็คือผมมีการแบบทดสอบพรุ่งนี้ดังนั้นนะผมจึงจะที่จะทำการศึกษาหรืออ่านหนังสือนั่นเองนะครับ ก็เป็นรูปแบบของการใช้ because กับ so และนั่นนำมาสู่ practice 21 ครับ6ข้อนี้นะครับทำการรวบให้เหมาะสม เรียกว่าเมื่อไหร่ควรจะเป็น because เรียกว่าเมื่อไหร่ควรจะเป็น so และจะเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ ถัดมานะครับ and and but นะครับและและ but อันนี้ก็ตรงๆนะครับก็คือ and เป็นสิ่งที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน แต่ but จะเป็นลักษณะของการขัดแย้งตรงกันข้ามกัน เขาบอกไงครับ That car is beautiful, it is fast นะครับ รถนั้นสวย มันเร็ว แสดงว่ามันสอดคล้องกัน That car is beautiful and it's fast นะครับ Dr. Park's class is very interesting. Dr. Park's class is difficult to pass นะครับ นั่นคืออะไรครับ น่าสนใจแต่ยากที่จะสอบผ่านด้วย มันมีความหมายในเชิงอะไรครับ ขัดแย้งกันก็ใช้ but นะครับ Dr. Park's class is very interesting, but it is difficult to pass เป็นต้นนะครับ เมื่อเราใช้นะครับก็ดูความเหมาะสมตัวที่ผมบอกครับว่าถ้ามันเป็นลักษณะที่สอดคล้องกันนะก็ใช้ and นะครับแต่ถ้ามันขัดแย้งกันก็ใช้ but โดยให้พิจารณาจากตัวเงื่อนงำนะครับที่จะเกี่ยวข้องกันเขาบอกว่าครับ She is a very rich woman and she has a large saving account นะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยมาก และเธอมีบัญชีเงินฝากที่ large นี่คือเยอะเงินเยอะนั่นเองนะครับอยู่ที่สองครับ She is a very rich woman ผู้หญิงรวย but she never has any money with her แต่เธอไม่เคยพกเงินเลยนะครับ Her house is expensive, but it's very dirty inside นะครับ บ้านเธอสวยมากเลย แต่ข้างในมันสกปรกมากนะ สังเกตเลยครับ อะไรที่เป็นความหมายตรงข้ามใช้ but ครับ เขาบอกว่าไงครับ Don't use a comma when you use two adjective and join them with and or but อย่านะครับ อย่าใช้คอมมานะครับ ถ้าหากคุณเอา adjective 2 ตัวมาจอยกันนะครับ เช่นดีและแพงอะไรเงี้ย good expensive เนี่ยไม่ต้องใช้คอมมานะครับ ใช้ and ธรรมดาไปเลยนะครับ และนั่นนำมาสู่ practice 22 ครับนะรวมนะครับ โดยใช้ and and but นะครับเลือกให้เหมาะสมนะครับ โอเคนะครับ นั่นคือ supporting sentence เดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาสู่สุดท้ายที่เรียกว่า concluding sentence ครับ